กราบสวัสดีนะผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะมาไปที่ bet ห้าบาทกันเลยดีกว่านะมา bet น้อยสอยหนักๆสอยหนักๆโอ้โหไม่สอยให้เราเลยว่ะดูเงียบอย่าเอ้ยไม่เงียบอ่ะมีมาอยู่สามไม่มีนะมา เฮ้ยภาษาจีนสองโอ้โหสองสองขีด สองขีดเท่านั้นต้องสองขีดเท่านั้นสองโอ้โหสองกลมมาทำไมวะ โอ้โหพระยอดชายมา เชื่อเขาเลยพระยอดชายอะไรวะโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เอาดูดิแล้วดูดูมันเงียบโอ้โหพระยอดชายเออพระยอดชายเพิ่งเงียบอู้สองสองกลมกับสองขีดจะมาคู่กันทำไมเนี่ย โอ้โหแล้วตัวทองด้วยเออทองด้วยกันทั้งคู่กันเฮ้ยขออีกฟองเฮ้ย โอ้โหไม่ดีไม่ได้โอ้โห อะไรวะ มายังไงพ่อหนุ่ม โอ้พระยอดชาย พ่อยอดชายจะเอากูแล้วหรือเปล่าพ่อยอดชายนี่ห้าบาทเองนะพ่อยอดชายเบ็ดห้าบาทเองนะพ่อยอดชายห้าบาทเองนะไหลไปดิโอ้โห ห้าบาทเองนะพ่อยอดชายเออ มันต้องเอาเลยแล้วโอ้โห นี่ไงเงียบให้หน่อยได้ใจเงียบให้หน่อยได้ใจนะโอ้โห มา จังหวะนี้ต้องรอเขาแหละต้องรอเขาแล้วโอ้โห ถ้ามาสามก็ไม่มานะมาทำกลวยละสองนะโอ้โหโอ้ยนี่ไงมาสองอีกแล้วมาสองโอ้มาหนึ่งโอ้ยเฮ้ยแตกเออเรียบร้อยโอ้โห แน่มาสามไง อัดสามตำรวจจับได้มาโอ้โหมายังไง พ่อยอดชายมามายังไงพ่อยอดชายแล้วมาโอ้โหเงียบ เอางี้เออไม่เงียบวายคู่อย่างนี้สองขีดไหลไปสองขีดวายอะไรไหลห้า เฮ้ยสาม โอ้โหไม่ได้โอ้โห สามน่าจะเข้าถ้าเข้ามีลุ้นอีกฟองหนึ่งดูดู มาแล้วฟองครึ่งเนี่ยขออีกฟองครึ่ง มาแปดรอบ ยังไงรอบแปดเก้าโอเจ็ด ห้ามาแล้ว หกไปแล้ว เอ้ยแตกอยู่สองกลมไปสองกลมไหลไปจังหวะนี้ห้าโอ้โหไม่ได้ภาษาจีนสีเขียวก็ไม่ได้โอ้โห แน่พยอดชายยังไง พ่อยอดชายยังไงจังหวะนี้สองไอ้สองมาไอ้สามต่อไหมไอ้สามไม่มีโอ้โหบัดซบ เอ้ย อะไรวะ มารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแตกอยู่เว้ยเฮ้ยสองกับห้าสองกับห้าได้ไหลจังหวะนี้อะไรต่อ โอ้โหไม่มี โอ้โหแล้วดูสามเรียงลายเมื่อกี้โอ้โหมา สองร้อยสามสิบเก้าดูสามดูสามเรียงลายโอ้โหบาท สิบบาทนะ นะมา มา เฮ้ย ปรับสิบแล้วแตกให้หน่อยนะปรับสิบอย่างเหงาไม่เอานะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งเหงานะพ่อหนุ่มพ่อยอดชายนะจังหวะที่สี่เหลี่ยม อืม กูเลยเชื่อมึงเลยมา ยังไงกูเลยเชื่อมึงเลยยังไงยังไงโอ้โหพ่อหนุ่ม อืมอืม เอ้ยแตกอยู่มาโอ้โหไม่ไหล โอ้ไม่โอ้ย เออเอายังไง โอ้โหเออให้มาแตกบ้างเหมือนเมื่อกี้น่ะ โอ้โหจะมาแตกตัวสองตัวจะบ้าบอ เออแตกมันหมดกระจาดหมดหน้าหมดแผงไปเลยทีสักทีน่ะเออหมดแผงสักทีไปหมดแผงสักทีไปจังหวะนี้สองขีดอือ ไม่ถึงว่ะ ไกลเกินมันไม่ถึงดู โอ้แล้ววายไปอยู่ทำมะเขืออะไรแถวที่สี่แถวที่ห้าอย่างเงี้ย กูจะรู้ว่าโอ้โห ไหลไหมโอ้โหไม่ไหลอีก เจริญพระ โอ้โหมามายังไงมามาเฮ้ย หวายคู่หวายคู่มา ภาษาจีนโอ้โหไม่ได้อีกภาษาจีนอืม เฮ้ยห้าเอาเรียบร้อยจังหวะนี้ห้าได้ไหลเอ้าอู้วายสามตัวโอ้โหจังหวะนรก เออ สามร้อยแปดสิบสี่เออมาแตกบ้างเถอะพระเจ้าชายโอ้โห จะรูดกันอย่างเดียวเลยเขาจ้องจะรูดคุณเนี่ยโอ้ยสัตว์เอ้ย ยังไงยังไงพนมสองโอ้โห สองกลม เยอะแล้วสองกลมเยอะแล้วสองกลมนะอือหือ ยังไงซิพ่อหนุ่มยังไงซิพ่อหนุ่ม โอ้สามกับห้าสวยจังวะ โอ้โห สักทีเถอะนะฟรีเกมสักทีเถอะนะ เหมือนจะมาเมื่อโอ้โหโอ้นี่เนี่ยฟองหนึ่งละฟองหนึ่งแล้วมา ฟองหนึ่งแล้วมาต้องได้ไหลสองที่โอ้ยฟองที่สองสามมาแน่ๆกูรอฟองที่สามอยู่ไอ้สัตว์แม่งก็ไม่มาให้กู เอ้ย ห้าห้าไปไหลไปสองขีดจังหวะนี้สองขีดจังหวะนี้เรียบร้อยหรือเปล่าภาษาจีนแล้วก็ห้า โอ้โหไม่ได้อืมน่าจะไหลห้าเนาะ เสียดายโอ้โหมาขออนุญาตปรับที่เบ็ดยี่สิบนะ มา ต้องมาเนี่ยแหละฟรีเกมของกูเนี่ยต้องมาเนี่ยแหละเข้าเบ็ดยี่สิบสักทีเถอะนะ มาต้องมาเลยแล้วโอ้โหเว้ย ต้องมาเลยโอ้โหไม่ไหลโอ้โหห้าอืมไม่ได้ มา ใส่กันไปก่อนนะมา สักทีเลยถ้ามันเข้าเบ็ดยี่สิบนะอือเดี๋ยวจะเชื่ออะไรมามันต้องโดนเออสองฟอง เนี่ยโอ้โหเฮียมาพร้อมกันนี่อย่ามาแยกกันเดี๋ยวดูด้วย โอ้โหแล้วมาทีละฟองสองฟอง โอ้โหแล้วมึงก็เกินไอ้เหี้ยโอ้โห กูไหลเป็นน้ำเลยกูไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้ดู โอ้กูเอากูเอาเลยกูเนี่ย เอ้ยไม่ได้อีกโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ใช่วันของเราไอ้สัตว์เอ้ย จนได้เลยมึง
蚊都瞓啦。
โอ้โห เหมือนจะมาเขาไม่มานะโอ้โหเชื่อเลย อือหือ โอ้โหเหี้ยเอ้ย พอดีกว่ากูไอ้เหี้ยหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม